เย็นวันหนึ่ง หลังจากเจ้าส้มกำลังเผชิญกับอากาศร้อนระอุ ก็ได้บินกลับบ้านด้วยความเหน็ดเหนื่อย พอเจ้าส้มกลับมาถึงบ้าน ก็พบว่าหน้าต่างบ้านปิดหมดทุกบาน น้องแก้วที่กำลังนั่งดูทีวีเสียงดัง จึงไม่สังเกตเห็นการมาถึงของเจ้าส้ม เจ้าส้มจึงบินไปชั้นสองหวังว่าพี่เกมจะเปิดหน้าต่าง แต่ก็ไม่ พี่เกมปิดหน้าต่างเปิดแอร์เย็นเฉียบ ใส่หูฟังนั่งเล่นเกมอย่างเมามัน คุณแม่เองก็กำลังทำกับข้าวไม่สนใจเจ้าส้มเช่นกัน ในระหว่างนั้นเองพ่อก็ได้กลับมาถึงบ้าน เจ้าส้มเห็นอย่างนั้นจึงโมโหทำการตัดไฟบ้านซะ บ้านไฟดับเรียบร้อยแล้ว พี่เกมน้องแก้วโวยวาย คุณพ่อจึงค่อยๆปลอบทั้งสองให้ใจเย็นลง คุณพ่อได้สอนลูกๆทั้งสองให้เห็นถึงความยากลำบากเมื่อไม่มีไฟฟ้า ดังนั้นเราจึงควรประหยัดไฟ แต่ถึงกระนั้นเจ้าส้มก็ยังไม่ได้เข้าบ้านอยู่ดี